เอาทุกคำดู
นี่จะซักผ้าเช้า
ไม่ใครตัวจีเราใครตัว 不知道。嗯。
หาอย่างเอาแป้งไทยสิ
ที่
เอาเนี่ยหาหน้าเนี่ย
ที่ที่
ไม่ต้องออกไปเลยเนี่ย
ที่ไหน
ยังไม่อิ่มอีกสิ ถามตัวเองว่าไปไหน ไม่ต้องมาถามแม่ว่าไปไหนแม่ไม่ได้ออกไปไหนหรอกมีแต่แม่คนไหนต้องถามตัวเองว่าเขาจะออก
ปีใหม่เฮ็ดหยัง
ยืนน้องปีนักตัวนี้บ่เจอ
ดูน้องแหน่
เออ
ตกลงปีใหม่เป็นน้องหรือเป็นพี่
เป็นปีเป็นน้อง ไม่ออกตู้
เอ้าเป็นน้องหยังคือน้อยแท้แน็กอะ ฮะ แน็กมาน้อยแท้ซั้น
แม่ไม่ออกตู้ใคร
ฮะ
แม่จันบอกออกตู้ใครอีก
แม่ยังบ่ออกไข่ แม่ยังบ่ออกหมาน้อย
ออกใคร
ออกหมา
ออกนี่
ออกปีใหม่อะ
เออ
อ๋อติ ยังบ่ทันออกปีใหม่เลย
เออ
เอ้า ปีใหม่ออกมาได้จั่งใดซั้น
นี่เหรอ
อือ ออกมาได้ไงล่ะ
อ๋อ
โตใหญ่ปานนี้ออกมาแต่ไส
ว่าเจอตัวนี้ อ๋อ
มันเฮ็ดหยัง
มันเหนียนเกม โบบ้องบ้องงานเจียงเกิดของเงิน บ้องบ้อง ไปหาอาร์ตอาร์ตอาร์ต
เอาปืนไปยิงเขาซั้น
อันนี้แม่นาน้องปีนัด
หือ
คนไทยติดโควิดอีกแล้วหนึ่งคน รอบสอง
อืม ติดคุกเรือนจำนั่นติ ใช่ที่อยู่เรือนจำไหม คนไทยอะ
ว่าเป็นนักอะไร
นักโทษเหรอ
ไทยไข้แตกนักโทษเข้าใหม่ติดเชื้อโควิดทำงานเป็นดีเจร้านอาหารสามแห่ง
แม่ม <chuckles>
รอบสอง
ไทย
น้องค่ะ